สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับแนวทางหวยฮานอยประจำวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ อาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ อาทิตย์ 12 พฤศจิกายน 66 นะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คัดมาให้เช่นเคยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ คัดมาให้เช่นเคย สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดครับฮานอยวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ พฤศจิกายน 2566 ครับ วิ่งรูดไปที่ 0 นะครับ 0 และก็ 7 ครับ วิ่งรูด 0 และก็ 7 นะครับ สลับฮานอย วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยเลยนะครับ จับคู่เจาะให้นะครับ จับคู่เจาะไปที่ 60 นะครับ 70 แล้วก็ 80 นะครับ 60 70 80 นะครับสำหรับหลัก 0 นะครับ หลัก 7 ครับ จับคู่เจาะไปที่ 7 2 นะครับ 7 3 7 4 นะครับ นี่คือฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ พฤศจิกายน 2566 นะครับ สายวิ่งสายรูด วิ่งรูดไปที่ 0 นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ ตัวเจาะ 60 70 80 แล้วก็ 72 73 74 นะครับ ฝากเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ หวยให้ตามสูตรครับ หวยมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชค มีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับทุกคน โชคดีทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยๆครับ สวัสดีครับ